ได้เกิดเหตุนะคะ เสือในอุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยาจังหวัดชลบุรีนั้น กัดและตะบกตะปบนักท่องเที่ยวได้รับบาดเจ็บค่ะ นางพิมลพันธ์แซ่อุ้ยอายุ สี่สิบแปด ปีถูกส่งตัวเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลกรุงเทพพัทยา หลังถูกเสือภายในอุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยาจังหวัดชลบุรี กัดบริเวณแขนเป็นแผลฉกรรจ์และบริเวณหน้าผากกับใต้ตาขวามีรอยฟกช้ำจากการถูกเสือตะปบ นางสาววัชรินทร์ดอกพิกุลญาติผู้บาดเจ็บเผยว่าได้พาเพื่อนชาวฟินแลนด์ไปเที่ยวที่อุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยา ขณะนางพิมลพันธ์นั่งถ่ายรูปกับเสือโดยทำตามข้อห้ามทุกอย่าง แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อเสือนั้นได้กัดเข้าที่แขนขวาและตะปบบริเวณใบหน้าท่ามกลางความตกใจของนักท่องเที่ยวจำนวนมากนะคะ เบื้องต้นทางเจ้าของอุทยานหินล้านปีและฟาร์มจระเข้พัทยายินยอมจ่ายค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดและนัดไปเจรจาอีกครั้งในวันนี้ค่ะ
พักสักครู่